สวัสดีค่ะพามาดูต้นไม้นะคะ อ่าท้องฟ้ามาอีกแล้วนะคะ มืดขนาดนี้ นะคะท้องฟ้า ต้นนะคะวันนี้พามาดูต้นนี้นะคะ ที่มันออกจากเอ่อต้นมะพร้าวนะคะ ต้นนี้นะคะนี่นี่ที่เห็นเห็นเห็นนี่ค่ะ นี่นี่นะคะ ออกมาจากต้นมะพร้าวนี้นะคะ มะพร้าวนะคะ นี่มันขึ้นในต้นนี้มัน นึกว่าต้นมะพร้าวเป็นโลแล้วเนี่ยนะคะ มีมอดกินนะคะนี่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  เห็นไหมคะ ขึ้น ขึ้นแซมออกมานะคะจากตรงนี้เลย ต้นมะพร้าวเราก็อยู่ในโอ่งนั่นแหละดูลำต้นเขา แก่มากแล้วเนี่ย แก่มากเลย ไม่มีลูกหรอก ไม่มีลูกนะคะ พามาดูเนี่ยว่าเย็นนี้ฝนจะตกไหม ใบเชื้อพูเนี่ยเพิ่งเพิ่งงามเพราะว่ามอดเป็นกินนะคะเราต้องเอาออกเอายามาโรย ยามาโรยรอบนี้นะคะมอดเห็น มอดกินต้นมะพร้าวนะเนี่ยกินกินเข้าไปข้างในนี่เลยเนี่ย แต่ว่าเอา เอายานะคะมาโรยนะคะมอดก็ตายหมดแล้วตอนนี้นะคะนี่เป็นแบบนี้รูพุนเลย มันก็เลยทำให้ต้นเข็มนะคะตาย นะคะต้นนี้ก็จะหักเลยเนี่ย ต้นมะพร้าวมันกินเข้าไปมันมอดนี่มันมันร้าย อันนี้ก็ใบเชื้อพูก็แห้งตายไปเพิ่งจะขึ้นมาใหม่นะคะ อืม นี่ขึ้นมาหย่อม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 น่ารักน่ารักเนี่ย นี่พาชมได้เรื่อยเลย นี่ สนใจต้นนี้นะคะ เนี่ยเห็นเหลือแค่นี้เหลือต้นเข็ม ต้นเข็มเหลือแค่นี้ค่ะ หม้อนี่มันกินไปหมดเลย นี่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 ใบ ไม่ใช่ใบอะไรนะใบชะพูทำไมไปออกตรงนู้นเนาะ นี่ค่ะ นี่ ไม่ใช่ใบชะพูหรอกค่ะมันจะเป็นใบเตย ไม่ใช่เปล่าเนี่ยใช่เนาะ นี่มาออกอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้เราพับไปตรงนี้ก่อน ที่มันจะเป็นแบบธรรมชาติไป เป็นแบบธรรมชาตินะคะก็พาชมไปเรื่อยๆนะพูดไปเรื่อยๆต้นข่า ต้นนี้นะคะต้นไม้มีมีหลายต้นนะคะ ตอนนี้กำลังเพาะอยู่ เห็นไหมคะ สวยเลย อันนี้ก็พาดูไม่ทุกต้นนะคะแล้วก็นี่นี่ค่ะงามไหมคะ โอ้นี่เขาบอกว่าถ้าออกแล้วมันจะมีบุญวาสนาดีนะคะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะที่เราเห็นเห็นนะสูงๆนี่นะคะต้นกำลังเพาะงามๆนะคะต้นไม้ นะคะ เราก็เพาะดูท้องฟ้าก็มืดไปด้วยนะคะ มืดไปด้วยเลยนะคะ นี่ต้นไม้นะคะ นี่กำลังเพาะอีกนะคะ อีกต้นหนึ่ง นะคะที่เห็นเห็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เราพาดูแค่สองต้นนี้นะคะ ดูดูบรรยากาศนะคะด้วยนะคะ ดูต้นขึ้น ท้องฟ้ามืดมาแล้วนะ มาแล้วนะคะแสงแดดก็ เอ่อหมดจะหมดแล้วนะคะ มาดูนี่นะคะโชควาสนานะคะ นี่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 ขึ้นออกมาเป็นดอกนี่โชควาสนาจะดีนะอ่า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  เราก็มาผ่อนคลายต้นไม้ของเราเนี่ยนะ ไม่ต้องไปชมอะไรมากหรอกค่ะมันคิดเห็นไหมคะ ก็จะออกแตกแตกออกมาอีกนะ เนี่ยค่ะเป็นเม็ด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 ให้ดูใกล้ๆเนาะ แตกออกมาอีกนะคะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ชมไปนะคะชมไปนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ค่ะขอทุกท่านมีความสุขนะคะเดี๋ยวดูต่อเลยนะคะ